เดี๋ยวเรามาดูตัวบอร์ด Raspberry Pi เนาะหรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นมินิคอมพิวเตอร์หรือว่าเราเรียกว่า Single board computer ก็ได้นะครับ ก็คือตัว Single board computer เนี่ยนะครับมันก็คือเป็นตัวคอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่งที่มีเป็นบอร์ดเดียวที่สามารถทำงานเหมือนคอมพิวเตอร์เลยได้เลยแต่มันอาจจะช้า เช่น เรามีตัวเหมือนคล้ายๆว่าเราไม่ต้องลงการ์ดจอหรืออะไรนะครับ เรามีตัวพอร์ตให้เรียบร้อยมี CPU อยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆเรามาดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ตที่จะไว้ต่อจอนะครับนะ ตัวนี้ก็จะเป็นต่อพอร์ต USB นะครับ เอาไว้ใช้ในการใช้เมาส์ใช้คีย์บอร์ดใช้การ์ดต่างๆ อันพวก USB การ์ดต่างๆ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เป็นตัวพอร์ตสายแลนหรือว่าอีเทอร์เน็ตนะครับ จริงๆบอร์ดรุ่นใหม่เนี่ยจะมีตัว Wi-Fi เกือบทั้งหมดแล้วนะครับ มีตัวเสียงเนาะตัวพอร์ต 3.5 อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี power supply ในที่นี้ก็คือเป็น Type C นะครับตัวคอมพิวเตอร์ปกติเราจะมีฮาร์ดดิสก์ใช่ไหมครับ ตัวฮาร์ดดิสก์ทีนี้ถามว่าตัวฮาร์ดดิสก์อันนี้อยู่ในไหน หรือว่าตัวปัจจุบันก็คือเป็น SSD เนาะปัจจุบันตัวที่มันใช้คือตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นซิมการ์ดไม่ใช่ซิมการ์ดเป็น SD card นะ อย่างตัวนี้ก็คือ 32 กิก เราก็ต้องลงตัว operating system เนาะอย่างตัวคอมพิวเตอร์ก็จะเป็น Windows นะครับ ในตัว Raspberry Pi ก็จะเป็นตัว Raspbian นะครับนะเดี๋ยวเราลองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองต่อดูนะครับเราก็จะต่อเหมือนคอมเลย ก็คือเราจะต้องมี power supply อย่างนี้นะครับ ในที่นี้ผมก็ใช้ตัวสายนี่นะครับ Type C นะเป็น power supply ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเมาส์กับคีย์บอร์ดนะก็เสียบ USB เข้าไปนะครับ เมาส์กับคีย์บอร์ด USB เข้าไปนะครับ ทีนี้ไอตัวหน้าจอเราเนี่ย ปกติปัจจุบันมันเป็นHDMI นะครับ แต่ว่าตัวบอร์ดเนี่ยมันเป็น Micro HDMI นะ มันเสียบไม่ได้นะครับ จริงๆเราอาจจะใช้สายนะ บางจอมันมีต้องใช้สายคือเปลี่ยนจากตัว Micro HDMI to HDMI นะครับ หรือว่าในที่นี้เราก็ใช้ตัวนี้ตัวแปลงเนาะอะแดปเตอร์ก็เป็นตัว Micro HDMI to HDMI นะก็เสียบเข้าไปนะครับเสียบไว้รออย่างนี้ผมก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับนะโอเคเราก็เอาเสียบ power supply เข้าไปนะครับโอเคแสดงว่าบอร์ดเริ่มทำงานแล้ว เรามาดูหน้าจอตัวนี้นะครับ มันก็จะเริ่มเหมือนกับ boot Windows นะครับคล้ายๆกันนะครับตัวหน้าจอเราเปิดได้เลย
เปิดแล้วครับ
โอเคนะครับอาจจะช้าหน่อยนะครับ มันก็จะเหมือนกับเรา boot Windows แหละ มันจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวฮาร์ดแวร์มันไม่ได้เร็วขนาดนั้นเนาะ ตัวบอร์ดนี้ก็จะเป็น Raspberry Pi 4B นะครับนะสเปคก็ไปหาในอินเทอร์เน็ตดูนะครับ ก็แม้ก็จะบูตขึ้นมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็พวกเมนูอะไรพวกนี้เราก็ไปดูว่าเราทำอะไรนะครับ โอเค เบื้องต้นแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ